แม่ย่าจงประทานพรให้ด้วย
เพราะว่า เพราะว่ามันถึงเวลาแล้วเดะ
ถึงเวลาแล้วบ่
ครับ
ถึงเวลาสิได้แล้วแม่นบ่
ครับ
เอาญาติโยมที่ได้รับชมคลิปนี้ก็รอลุ้นด้วยกันนะครับ ในใจลุงอำนาจมักนะ
สามห้า
สามหาแม่นบ่เอาเลขแปดเด่นนะลุงอำนาจทั้งเทิงนะ
อืม
แปดมันสิมาลอยหลังเด้ <laughs> แต่ลุงอำนาจเวลาจุดธูปทีไรเนี่ยตัวที่สามตัวสุดท้ายเนี่ยจะมีปัญหาทุกงวดเลยนะครับ <laughs> ลุงอำนาจให้อะไรนะ
แปดสามห้า
แปดสามห้า
ครับ
ฟันธง
ครับฟันธง
ล้านเปอร์เซ็นต์ลองเอาไปโอ้มีจิ้งจกวิ่งด้วยนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ยเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยอยู่ปลายนิ้วผมเนี่ยเห็นจิ้งจก
ล้านเปอร์เซ็นต์อืมครับ ขอบ
ไหม
จิ้งจกนี่ก็น่าจะเจ็ดเจ็ดนะครับ มันหยุดอยู่ตรงนั้นนะครับหยุดนานเลยท่านผู้ชม ลองเล็งนะครับเล็งดูนนนใครเอ้ามันไปหาคู่มันมีคู่ครับข้างบนนะครับท่านผู้ชมจิ้งจกสองตัว
ไปหาคู่จิ้งจก
สวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวครับ วันนี้วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดผมอยู่ที่วัดป่าอรุณธรรมบ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ วันนี้ผมจะมาส่องที่แม่ย่าตะเคียนทองให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้ชมกันนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับใครเห็นเป็นแนวทางตัวไหนก็ นำไป ซื้อเลยนะครับ ในงวดประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ นี่นะครับผมอยู่ตรงแม่ย่าตะเคียนทองวัดป่าอรุณธรรมบ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ แม่ย่าตะเคียนทอง ตอใหญ่มากครับมาแล้วลุงอำนาจมาแล้ว สวัสดี ยามเย็นวันแห่งความรัก เอาฝากความรักไปหาคุณป้านางเนี่ยป้าวาสนา
เออเขาให้เขาทุกทุกทุกอย่างของเขาอ่ะล่ะ
<laughs> ทำเป็นเขินบอกให้ฝากความรักความคิดฮอดไปหาป้าวาสนา
ฝากหักเขาให้หยัง
เอ่อวันวาเลนไทน์เนาะมื้อนี้นะ
หักเขา มันหักเขาทุกมืออยู่แล้ว
โอ้นะ
หักเขาทุกมือ
อ่าวันนี้ลุงอำนาจจะมาจุดธูปนะครับท่านผู้ชมจุดธูปขอโชคจากแม่ย่าตะเคียนทอง ที่วัดป่าอรุณธรรมนะครับ
คิดอย่างแค่หน่อย
เพื่อเป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชม นี่ลุงอำนาจ อันดับแรกนี่หาหยัง
อ่านี่เราเทียนเขาเนี่ยมันพ่ออยู่เนี่ย
เอาหาเทียนขาว ลุงอำนาจจุดต้องใช้เทียนขาวนะครับจุด เหตุผลที่ใช้เทียนขาวเพราะว่าอะไร
หนึ่ง ความหมดคือของเฮาเนี่ย คือจุด ที่ขอเพิ่น เพราะว่าเราต้องเราต้องขอเพิ่นเราต้องขอด้วยความบริบริสุทธิ์ใจเดะ
อืม
นั่นล่ะเรานี่ล่ะคือการขอของเรา
ครับ
ถึงเราอยู่ทุกมื้ออิหยังก็ช่างเราอยู่นำเพิ่นเราต้องขอเพิ่นเคารพเพิ่นคือเก่า
ขอด้วยความบริสุทธิ์ใจต้องตั้งใส่เทียนสีขาวนะครับท่านผู้ชม
แม่น ถึงสุดสิบ่คือเก่าก็ใจคือเก่าหั้นล่ะใจขาวคือเก่า
อืม ชุดบ่ขาวแต่กระใจขาว
แม่น
มันอยู่ข้างในเนาะ
แม่นอยู่ข้างในอันสิบ่ออกนี่บ่บ่แม่นเขาเซาปลุกเสกแล้วบ่อั่น <laughs> พวกอันนั่นแหม
อะไร
เขาว่ามื้อนี้คนมาหลายอยู่เดะ
มานี่บ่
นะ
อ๋อ
มันมานี่หลายอยู่
เขาเขามาอย่างมามาใส่บาตรบ่มาถวายสังฆทานบ่
ครับเขามาอั่นเพื่อเขาเจ้าแบบว่าบ่รู้จักนะผมเลยแนะนำของเขาไป
อ๋อคือคนบ่รู้ข่าวว่าหลวงพ่อลงไปภาคกลางเนาะ
ครับมันหลายคนหลายสิ่งหลายอย่างมันมา
ก็เลยมาครับลุงอำนาจจะขอแม่ย่าตะเคียนทองนะครับ อันนี้จุดธูปนี้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ลุงอำนาจจะจุดธูป
ยะ
งวดละครั้ง
เทเทรุ่นบ่สิรุ่นให้นำบ่นี่สิรุ่นบ่
ให้รุ่นครับ
อือ
ให้รุ่น
ตอนรุ่นนี่มันยาก
จะลุ้นด้วย เอาปักไว้ตรงไหน ตรงส้มโอ หรือว่าตรงหน้าแก้วมังกร
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าเดี๋ยวเล็งก่อนใช่ไหมรอจุดนะครับ
นี่คือว่าเจ้าอยู่มาอยู่นี่
จุดธูปเก้าดอกครับ อันนี้เข่าสามตัวเลยแม่นบ่เสี่ยวเข่าสามตัวเลยแม่นบ่งวดนี้
โอ้ยคิดว่าสิเข้าแล้วนะ
อ่าเดี๋ยวลูกอำนาจขอกับแม่ย่าตะเคียนทองนะครับ โปรดแม่ย่าจงประทานพรให้ด้วย
เพราะว่า เพราะว่ามันถึงเวลาแล้วเดะ
ถึงเวลาแล้วบ่
ครับ
ถึงเวลาสิได้แล้วแม่นบ่
ครับ
เอาขอให้ได้
บุญกุศลนี้ที่ลูกสมสร้างจากเจ้าแม่ตะเคียนทองขอให้ลูกกับบริวารขอให้ประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างสาธุเพราะว่ามันมันถึงเวลาแล้ว
ถึงเวลาที่เจ้าแม่สิให้แล้วแม่นบ่
มันถึงเวลาที่ได้แล้ว แม่นหลวงพ่อก็ว่าเด้
อืม
เขาเราให้ผมอันรถไฟแดงหมดเด้เราว่า
อืม
หลวงพ่อว่าผมบ่ได้ว่าเด้
อืม
หลวงพ่อว่าซั่นเพิ่นเลยว่าเออเขาก็เอารถไฟแดงให้เจ้าบ่เกินอีกจักเดือนดอกเราว่า
ลุงอำนาจจะทำการจุดแล้วนะครับ
อย่าเสียหลายเด้อ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผมก็บอกกับลูกศิษย์ของหลวงพ่อที่ได้รับชมในคลิปนี้อยู่นะครับ
เขาว่าว่าหันคือเหินเขาก็ว่าคือเขาหกสามคือบ่เขาคือบ่เขาหกห้าเนี่ยมันเขาได้คนละตัวซั่น
อืม
อันนี้คือสิถูกอันสุดท้ายแล้วล่ะที่หาใหม่ใหม่อยู่ก็มันก็ต้องหาหายากอยู่ส่วนสิสวดได้หลายอย่างพอเรา
ธูปธูปนี้ได้มาจากไสนี่งวดนี้
ธูปตัวนี้คืออั่นผมได้มาจากกันพวกของผมมันที่ออกมาจากร้อยเอ็ดมาเลย
อ๋อเอามาจากร้อยเอ็ดบ่
ครับเอา
ตอนตอนที่ลุงไปร้อยเอ็ดนี่บ่
ครับครับอันนี้ธูปแรกเลย
อืม อืม
มาให้อยู่
ที่แม่ย่าตะเคียนทองวัดป่าอรุณธรรมนะครับท่านผู้ชม
ก็หลวงพ่อเพิ่นก็บอกเด้
กลับมาตัวหนังสือเอาตัวหนังสือออกข้างไหน
มัน
ตัวเลขมันน่ะ
มันทางนี้ตัวแม่นบ่
เออแมนเออแมน
แม่นบ่
นี่เอาตัวเลขออกข้างนี้ นี่นะครับท่านผู้ชมรอลุ้นกัน กับลุงอำนาจ
มันอาจสิมีโชคมีลาภแต่บุคคลผมก็ว่าหลวงพ่อเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นให้ผมหมดแล้วล่ะ
อืม
ให้ทุกทุกอย่างเพิ่นว่าเออเฮ็ดเอาโลดไปอย่างนี้จังจังอันนี้ผมมีพวกผมเฮ็ดเองนี่คือขาดขาดให้เพิ่นเอามาเปลี่ยน
อืม
คือต้องมาเก็บ
หลวงพ่อให้ลุงอำนาจเบิดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วบัดนี้ขึ้นอยู่กับว่าลุงอำนาจสิเฮ็ดเอาได้บ่
ครับ
อืมลุงอำนาจก็เฮ็ดเอาบัดนี้ครับ
ครับคือให้บริวารเราหั่นล่ะ
มีโอกาสเฮ็ดแล้ว
อืมให้เขาได้นำ
อืม ได้นำกันเด้อครับนี่
แม่นๆ
ครับญาติโยมที่ได้รับชมคลิปนี้ก็รอลุ้นด้วยกันนะครับ
เพราะว่าหนึ่ง
เอ้า ลุงอำนาจตัวแรกบ่แม่นมาแล้วบ่หั่น
โอ้ยอย่ามาใกล้เขาเขาเด้อ
<laughs> สิไปไส
ใกล้เขาเขาบ่เมียใกล้เขาเจ้าโตเลขตัวนี้ในใจผมมักสามเลย
ในใจมักเลขหยังก็
มักสาม
มักเลขสาม
ครับ
อืม
มันมีบ่ในสามตัวผมมักสามเลย
ครับลุงอำนาจมักสามแม่นบ่
เนี่ย
อืมสามหยังเอา
หือ
สามหยังในใจลุงอำนาจมักนะ
สามห้า
สามห้าแม่นบ่รอลุ้นนะครับท่านผู้ชมจะได้สามห้าดังตัวชอบนะ
มันมีสามอยู่ดีอยู่หั่นเด้อ
เอาเลขแปดเดี๋ยวนะลุงอำนาจทั้งเทิงนะ
อืม
แปดคือตัวน้อยแท้แปดมันสิมาลอยหลังเด้
คนมักคนละอัน
อื
แปดเด้อดิ
ม นี่นะครับท่านผู้ชม อยู่ที่แม่ย่าตะเคียนทอง วัดป่าอรุณธรรมบ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อยู่แล้วไทยมันนี่ไปส่งเงินให้เมียอยู่ไปส่งฉันส่งอยู่
อืมวันนี้ผมจุดวันแห่งความรักนะครับ
ให้ทุกคน
ขอ ให้ทุกคนให้เป็นของขวัญทุกคนเลยนะครับ
อืมของขวัญของขวัญ
ของขวัญวันวาเลนไทน์วันนี้นะครับ มาแล้วเลขแปดครับ
แปดกับแปดสามตัวนี้
อืม
ถ้าเป็นถ้าเป็นแปดสามหานักนักทุกคนได้ยัง
อืม รอลุ้นต่อ ตัวแรกแปดนะครับท่านผู้ชม ตัวที่สองนี่หัวแหลมๆมาแล้วนะครับ
เริ่มเป็นสี่
เอ่อเป็นเลขอะไรเนาะครับ รอลุ้นต่อนะน่าจะเป็นสี่หรือเปล่า ตัวที่สองมาแล้วนะครับ ชัดเจน เลขสี่ครับ แปดสี่มาแล้วครับลุ้นตัวที่สามนะครับ
แปดไม่อีกแล้ว แปดสามใหญ่อีกนี่อะไร
เอาฟันธงดู
ฟันธงสามแปด
สามแปด
แม่น
ล้านเปอร์เซ็นต์
พันเปอร์เซ็นต์
ลุงอำนาจฟันธงนะครับลุงอำนาจชอบสามแปดล้านเปอร์เซ็นต์ครับ นี่อยู่ที่หน้าแม่ย่าตะเคียนทองนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นเลขธูปที่ลุงอำนาจจุดนะครับ
ก็แปดกับพี่ดีกัน
มี เอาตัวที่สามนี่ เป็นเลขอะไรเนาะ เป็นเลขอะไรเนาะตัวที่สามเนี่ย ลุ้นลุ้นห้าหรือเปล่าครับเนี่ย
โอ้ยสามแปดหาวะงวดเนี่ย
สามแปดห้าบ่ แปดสี่หนึ่งมั้งลุงอำนาจนี่
สร้างมา
ทูบอ่ะ แปดสี่หนึ่ง หนึ่งหรือห้า ลุงอำนาจบอกว่า ชอบเลขแปดเลขสามเลขห้านะครับ เลขห้านะครับนะท่านผู้ชมแปดห้ามาจริงๆแปดสี่ห้านะ ตัวที่สามน่าจะเป็นเลขห้านะครับท่านผู้ชม
มันอยู่ใต้หมู่ดิ
ลุงอำนาจจุดธูปเพียใดตัวที่สามนี่มีปัญหาทุกเทือเลยเบิงเบิงลุงอำนาจมาดู ลุงมาเบิงดูว่ามันเป็นเลขอีหยังนะ
เอามันสิเห็นเนาะว่ามันถูกถูกเพิ่นลึบเลย
มันคล้ายๆเลขห้าดิลุงอำนาจ
เอาผมให้แปดห้าสามไงมันเดี๋ยวจะออกยังแล้ว
แปด เออมันแปดสี่นะแต่ว่าตัวอีสามผมว่าเป็นเลขห้าแดงแดง
ห้าเก้าห้านะ
แต่ว่ามัน มันเลื่อนล่างคักเลยเด้
ตาผมบ่ดีเด้ มันบ่ได้มีแว่นนี่
ใช่ไหมท่านผู้ชมดูนะ
อืม
ถ้าดูแล้วดูดูแล้วตีเอาเด้อนะแต่ผมมองเป็นเลขห้านะ
แปดห้าละ
แต่ลุงอำนาจบอกว่าลุงอำนาจชอบสามแปดห้าแม่นบอ
แม่น
อ่าจุดทูบได้แปดสี่ห้าครับนี่ครับผมว่าเป็นเลขห้าเด้อครับตัวท้ายนะ ท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรท่านผู้ชมก็ดูเอาตีเอานะครับ
อยากซื้อซี่ดอกก็ห้องมัก
เห็นเลขอะไรก็คอมเมนต์มานะครับ แต่ลุงอำนาจเวลาจุดธูปทีไรเนี่ยตัวที่สามตัวสุดท้ายเนี่ยจะมีปัญหาทุกงวดเลยนะครับ
มันเป็นไข่ดิเด็กตัว
เออ เอา ส่วนผมบอกว่าเป็นแปดสี่ห้า อ่าเลขธูปของลุงอำนาจ งวดวันที่สิบหก กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ
เขาเขาไม่ให้แปดสามหานะ
ลุงอำนาจจุดที่แม่ย่าตะเคียนทองลุงอำนาจให้อะไรนะ
แปดสามห้า
แปดสามห้า
ครับ
ฟันธง
ครับฟันธง
ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์
อืมครับขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง
อันนั้นแปดสี่หา
YouTube ก๊อกก๊อกนิวด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนอมองนะครับที่แม่ย่าตะเคียนเห็นเป็นเลขอะไรก็ มองเอานะครับ แคปแล้วก็ลองเอาไปโอ้มีจิ้งจกวิ่งด้วยนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ยเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยอยู่ปลายนิ้วผมเนี่ยเห็นจิ้งจกไหม เนี่ยจิ้งจกอะครับ จิ้งจกอยู่ปลายนิ้วผมเนี่ยครับท่านผู้ชมเนี่ย ถ้ามองด้วยตาเปล่าอาจจะไม่เห็นแต่ว่าอ่าเนี่ยปลายนิ้วผมเลยท่านผู้ชมแต่อยู่ในกล้องเนี่ยจะเห็นเลย นะนี่ นะจิ้งจกนะครับเนี่ย หน้ามันวิ่งเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย จิ้งจกปีนไปน่ะดูดูนะครับมันจะวิ่งไปตรงจุดไหนน่ะน่ะน่ะวิ่งไปนั่นแหละครับนี่นี่นี่วิ่งไปแล้วท่านผู้ชม ดูนะครับลองสังเกตมันวิ่งไปแล้วมันจะไปอยู่ตรงเลขไหน อ่ะดูนะจิ้งจกจิ้งจกนี่ก็น่าจะเจ็ดเจ็ดนะครับ นะมันปีนไปแล้วท่านผู้ชมปีนไปข้างบน เห็นไหม เนี่ยผมจะซูมให้ดูเลยนะ ผมจะซูมจิ้งจกให้ดูเลย นี่นะ อืมนี่ครับนั่นนั่นนั่นมัน นี่ครับ ดูนะมันจะไปหยุดอยู่ตรงไหนนะครับ นี่จิ้งจกนะครับท่านผู้ชม จิ้งจกเนี่ยครับ จิ้งจก เจ็ดเจ็ด อ่ะ มันหยุดอยู่ตรงนั้นนะครับหยุดนานเลยท่านผู้ชม ลองเล็งนะครับเล็งดู ใครเห็นเลขอะไรอยู่ตรงบริเวณที่จิ้งจกอยู่ ก็คอมเมนต์ แล้วก็ขอให้ท่านโชคดีนะครับ อ่าวิ่งขึ้นไปด้านบนแล้ว โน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  เอ้ามันไปหาคู่มันมีคู่ครับข้างบนนะครับท่านผู้ชมนะ มันมีคู่นะครับนะ มันวิ่งไปหาคู่จิ้งจกสองตัว เอาเอาแล้ว ซูมภาพจะเบลอหน่อยนะครับท่านผู้ชมเพราะมันซูมไกลมาก นะครับจิ้งจกสองตัว อยู่บนแม่ย่าตะเคียนนะครับ เห็นไหมครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ก๊อกก๊อกนิวด้วยขอให้ท่านโชคดีนะครับ ร่ำรวยร่ำรวย Happy Valentine Day ครับนู่นขึ้นไปถึงถึงยอดเลยท่านผู้ชม นะ ขึ้นไปอีกแล้ว จิ้งจก นะ ไม่มันไกลมากท่านผู้ชมเนี่ย มันซูมไกลมากครับนะอยู่บนยอดนะครับนะ ขอบคุณมากครับ